โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Farlight 84 นะครับซึ่งเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ บอกเลยว่า เกมนี้เนี่ยนะครับกราฟิกสวยมากนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะครับมีความแปลกใหม่นะทำให้เราเล่นแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ หลายๆอย่างมันก็มองข้ามไปนะแบบเบื่อแบบเดิมๆมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรเงี้ย สำหรับใครที่ชอบเล่น Valorant นะครับเล่น Apex Legends นะครับเล่น Omega อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะ คิดว่าน่าจะชอบเกม Farlight นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยนะครับตัวละครเนี่ยมันมี skill นะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ตัวนะครับเพราะว่าตัวเกมมันแบ่ง เป็นสายนะชิปหายแล้ว ลงมาแม่งเจอตี้เลยทุกคน แล้วเก็บปืนไปก่อนนะ เอาระเบิดไปกิน
Lightning speed reload coming up.
ช่วยไม่ทันหรอเพื่อนโทษที
Direct hit.
สวย แต่ช่วยเพื่อนไม่ทันประเด็น
Time to fly.
ลูกหมด
Like my bullets. Reloading. Silky smooth, baby.
A new Reaper has arrived.
ยิงกับใครอยู่อ่ะเพื่อน นายยิงยับเชีย ไม่รู้เขายิงกับใครฮะ โอ้ตรงนู้นมี
Open fire! Reloading.
แย่แล้วทุกคน แย่แล้วทุกคน ลงมาเจอ เท้าพอดีเลย ว่าจ่าจุกออกไปตรงนู้นน่ะ มีคนหนึ่งอยู่นะแต่ไม่รู้ไปไหน ตรงนี้รีเลือดรีเกาะก่อน เพื่อนก็ล้มฮะ
Survival bonus.
Time to fly! <laughs>
มีตรงนี้ตัวหนึ่ง มันสามารถเกิดได้นะในช่วงแรกๆอ่ะ
Direct Direct
อุ๊ยใจเย็นพวก
Reaper has been killed.
ว่าแล้วเชียร์หาไม่เจอ
You are now the Reaper.
โอ้โหคนนี้ของโคตรฟูฮะ
There's a shield here! Level 3.
ต้องอ้อมแบบไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนยังสภาพดีอยู่ฮะถึงแตกแต่มันก็เกิดได้ช่วงตอนเริ่มต้นนะ เอ้าเวรกรรม ร่วงลงมาเฉย
Time to fly! <laughs>
คือตัวเกมเนี่ยนะครับเห็นไอ้นี่ไหมเห็นไอ้พวกที่มันเขียนว่าเกาะอะไรพวกนี้ไหม พวกนี้เนี่ยนะครับมันเวลาที่เราเก็บเนี่ยมันจะบวกเกาะให้เรานะ ก็คือเหมือนเราอัพเกาะอะไรเงี้ยนะเป็นเกาะ2เกาะ3อะไรประมาณนี้นะครับ เสียงเหมือน sniper นะทุกคน เพื่อนยิงใคร
Start delivering airdrop.
Direct enemy squad down.
A new Reaper has arrived.
Reloading!
สวยฮะ
Airdrop delivered.
ไม่แตกนี่แสดงว่าเหลือเพื่อนเขานะ นั่นไงฮะ
Direct hit!
สวยครับ
Killing machine.
Enemy squad down! Reloading! I'm coming!
แหมเก็บไม่รอเลยนะจาน
Time to fly! <laughs>
ทำไมเดินมางี้อาจารย์
I'm hit! Open fire!
มาลูดหลังเราได้ฮะให้ตายตัวนี้ศึกหนักมากตึงจัด
You are now the Reaper. Killing machine.
เพื่อนเราเล่นดีมากครับปกตินี่คือยับมากแต่ละเกม
Survival bonus. Respawners disabled.
ทุกคนเห็นรอยเท้าตะกี้ไหม ทำไมมีรอยเท้าแต่ไม่มีคน
A new Reaper has arrived.
Direct hit!
ว่าแล้วเชียร์ได้ยินเสียงเท้าแต่ไม่มีคน
Killing machine.
ข้างหน้าก็มีบวกฮะ
En route.
เพื่อนเราเกมนี้นี่บวกยับเลย
Killing machine.
คนนี้น่าจะยังเล่นไม่คล่องนะ
Start delivering airdrop.
Time to fly! <laughs>
Airdrop delivered.
เล่นกับเพื่อนจะค่อนข้างดีนะครับเกมเนี่ย เพราะว่ามันเน้นความเป็นทีมเยอะฮะ เหลือ11คนนะครับเรา4นะครับก็
There's a magazine here.
2 ตี้ใช่ ไหม
Level 2.
ยิงกันที่ไหนอะเพื่อน ข้างหน้าฮะสวยฮะเพื่อนเราสอยร่วมไปแล้ว เฮ้ย
Hey guys, come over here! Hey, I got ambushed!
โดนฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยช็อตตะกี้
Survival bonus.
หาเหลี่ยมเล่นนะครับหาเหลี่ยมค้ำช่วยเพื่อนนะ เจอแล้วครับ
Three enemy squads remaining.
Time to fly! <laughs>
ไอ้รถถังคันนี้นี่มันยิงจังเลยฮะ เราเจอแล้ว
Supply ship en route.
Open fire!
ไม่แตกนะทุกคน
Start delivering airdrop. Two enemy squads remaining.
สวยฮะ ยังเหลือตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ หรือเพื่อนยิงแตกแล้วก็ไม่มั่นใจนะ
Airdrop delivered.
นั่นไงยังไม่แตกจริงด้วย
I'm hit! Dang it! Reloading! I'm coming! Ah,
โอ้โห หูฟังมันเตือนทุกคน
Done yet!
โอ้โห เหลี่ยมตะกี้นึกว่าเขาไม่เห็นเลยนะ ต้องรอดูเพื่อนนะ ไม่รู้อยู่ไหนนะ อันนี้เพื่อนเริ่มสุ่มแล้วครับ เริ่มมองไม่เห็น ต้องรอวงบีบอ่ะ เขาอาจจะแน่อยู่ด้านขวาเพื่อนนะ ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม ยังไงฮะ พันท่อมตัวนี้คมคมเลยฮะ ยิงดีเลย ยังไงฮะเพื่อนเราวิ่งเข้าไปชาร์จนะ กดบาเรียได้ถูกจึงสวยครับชนะ เพื่อนแบกแต่ว่าเราได้ MVP นะทุกคน
Oh, my speed has never failed anyone.
ฮ่าฮ่า 5ไป12นะครับทำคะแนนไป59ให้ตายไม่ธรรมดา โอเคนะครับ เป็นไงครับกับFarlight 84นะครับ ตัวเกมเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ ที่ค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวแหละ มันทันสมัยนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่ลองเล่นนะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันนะว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ใครชอบหรือไม่ชอบไงเล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคฮะไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้บ๊ายบายนะครับ